Another one. Another one. Another one.
Quad kill!
And another one.
What? What the f?
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมโนโมริน และวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Tel'Annas นั่นเองนะครับ carry สาวสวย ผู้เป็นราชินีเอลฟ์ผู้นี้นะครับ มาเราจะเอาศรผู้พิฆาตราชาปีศาจไปจัดการพวกศัตรูให้หมดเลย โอ้โหวันเดอร์มันก็เปรี้ยวเกินวะโอ้โหศัตรูอยู่ในพุ่มห้าตัวครับนี่ครับกด skill หนึ่งซอยไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ตีมี่ครับครึ่งหลอดเลยทีเดียวครับเอาเอาซิปซิปซิปอะไรซิปยืนดีๆซิป โอเคตีมี่เสียฮิวเราเอา creep กะโรโด creep กลางเลยครับ <laughs> ไม่ต้องสนครับ mage ครับ ผมจะฟาร์ม creep ครับ ไปตีมี่ โอ้โหตอนนี้เรายีเลนกับแวนเฮลซิงครับ เอ่อวาลไฮครับ นี่ครับ skill สองไปก่อนแล้ว skill หนึ่งยิงครับ เอาแวนแฟตเลยว่ะเฮ้ยไม่ยิงยิงยิงเจ็บมากเจ็บมากบอกเลย ถ้ามีรอบหน้าอีกมึงไม่รอดแน่แวน ผมบอกเลย Tel'Annas เนี่ยเป็นตัว carry ที่เหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับ เป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆครับ combo แทบจะไม่มีอะไรเลยครับ ต้นเกมก็แค่ skill สองให้โดนแล้วก็กด skill หนึ่งไล่ยิงนะครับ แค่นี้เอง เพราะ skill สองเนี่ยถ้าใช้โดนมันจะบวก movement speed นะครับ อะไรแวนอะไรแวนไม่ไงยิงตอดไปก่อนเลย เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าพอโดนปุ๊บมันจะเพิ่ม movement speed ให้เรานิดนึงนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ slow ศัตรูด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ เราเนี่ย ใช้ skill หนึ่งเพิ่มระยะยิงไว้ยิงไคได้ดีมากๆครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีทีเดียวเทล แต่ว่า Tel'Annas เนี่ยข้อเสียก็คือเป็นตัวละครที่ล้วงง่ายแล้วก็บางมากนะครับ เพราะฉะนั้น roam รอบนี้จึงเป็นซิปนะครับ ซึ่งเป็นตัว safe ที่ดีที่สุดใน เกมนี้แหละครับผม เป็นตัวที่สามารถอมเราเข้าไปในท้องได้นะครับ ซึ่งทำให้เรา safe มากๆ แต่ตอนนี้เราจะไม่ safe ตรงที่แม่งมากันเพียบเลย โอ้ลิงฟาร์มเสร็จแล้วว่าคิดว่าไงก็นี่ยิงขู่ไปก่อนเลยครับ ใช้ระยะยิงที่ไกลกว่า carry ทั่วไปของเราในการกดดันนะครับ
Okay.
คือ Tel'Annas เนี่ย skill หนึ่งกดแล้วมันจะขยายขอบเขตการยิงนะครับ นี่ครับยิงยิงยิง จังหวะนี้นาตาย่าเขาแบบว่า เขาเปรี้ยวเกินไปนี่ไงล่ะศรคันธนู เรียบร้อยได้ลิงด้วยเป็นยังไงล่ะ นี่ไงได้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาแบทแมนลัดไปครับ จังหวะนี้ยิงยิงยิงนี่ไงล่ะ <laughs> หายหมดหายหมด จังหวะนี้ลิง wind walk อยู่ในพุ่มไม้ก็ไม่รอดพ้นจาก ศรที่สามารถ เด็ดหัวราชาปีศาจหรอกนะ เพราะว่าผมคือราชินีเอลยังไงล่ะ นี่ครับดันป้อมเลยครับ ตายคาพุ่มเลยลิงเมื่อกี้ครับ หืม จังหวะนี้ skill ulti แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นี่ไงยิงป้อมครึ่งหลอดนะครับป้อม เราก็ฟาร์มต่อไปครับ carry ก็จะเห็นผลช่วง late game นะครับ ต้นเกมเราได้ขนาดนี้เราก็ถือว่าโหใช้ได้แล้วนะ เฮ้อมาเร็วนาตาย่า มา อ๋อ ตีมี่ ตีมี่ชาร์จตดวิ่งแล้วครับ ยิงครับ ยิงซอยซอยซอยเรียบร้อยไม่ต้องชุบ
Oh my God, call the police!
กดฮิวแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห เยอะเกิน เยอะเกิน ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวโดนวีล่ากินหัวครับ เอาดีมาดิยิงไปนัดหนึ่งครับ กดดันครับ กดดัน ใช้ระยะยิงเรากดดันศัตรูครับ อ้าว ตีมี่ ตีมี่จะมาตีป้อมไม่ได้หรอครับ โอ้ แต่เขาก็ได้เลือดป้อมมาไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไร เอานกครับ เอานก เฮ้ย ลิง ลิง ลิงฟาร์มอยู่ ยิงกดดันไปก่อนเลย คิสี่ร้อยครับ จังหวะนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ลิง นกของกู นกของกู อย่า อย่า ศักดิ์ศรีการยืนเลนครับ นกต้องเป็นของกู อะไรตีมี่ชาร์จตดมาทำไมนี่ยิงเลย ยิงเลย กดดันอย่างหนักครับ กดดันอย่างหนัก อะไร อะไรตีมี่ อยากโดนอีกหรือไง นี่ไงกด skill เฮ้ย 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 อม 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 สวย พาเขาป้อม เออ นั่นแหละ นี่ครับ ulti ไปก่อนเลยครับ เช็คพุ่มครับ เช็คพุ่ม โอเค ไม่มีครับ ไปซิป เดินเข้าไปดูในพุ่มสิ
โอเค
เออ นั่นแหละ รอไอแวนมาเราจะได้ฆ่ามันครับ ผมนี่หมั่นไส้แวนมานานแล้วครับ อยากฆ่ามัน อะไร อะไรแวน เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะมานะ ผม ผมยืนถอยห่างมานิดนึงดีกว่า ฟาร์ม creep เล็กสักนิดนึงครับ เพื่อการเงินที่ดีครับ โอ้เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีมี่ตีมี่เอ้ยเออไม่ใช่ซิป โอ้โหซิป จบแล้วซิปอมกูไม่ทันด้วย
I'm very sorry.
ใครจะไปรู้ว่าแวนจะ flicker ออกมาจากพุ่มไม้มายิงเราอย่างนั้นน่ะ <laughs> โอ้โหจบแล้ว จังหวะนี้เราค่อนข้างจะยืนแหลมเกินไปนะ มาเดี๋ยวเราช่วยตีมังกรเพื่อนแบทแมนนี่ไงนี่ไงนี่ซอยมังกรเลย เรียบร้อย ยิงนกก่อนครับ ยิงนก เฮ้ยซิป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 เฮกโดดนี่ยิงกระหน่ำยิงครับกระหน่ำซอยเรียบร้อยเลยขาป้อมเลยครับแวน <laughs> ไหนที่สุดมันก็ตายสักทีหมั่นไส้มานานละเฮ้ยเฮ้ยซิปซิปซิปเออมึงมึงไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวกูดันป้อมให้ซิป นี่ครับยิงซอยป้อมครับซอยป้อมเรียบร้อยหายอย่างรวดเร็วครับ <laughs> Tel'Annas เนี่ยครับเป็นตัวละครที่ดันป้อมได้ดีมากๆครับเนื่องจากเขากด skill หนึ่งแล้วเขาจะมี damage เวทด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดยิงแบบ ยิงพวก creep พวกฮีโร่อะไรพวกนี้มันจะคีได้ด้วยนะ damage เวทมันเนี่ยซึ่งถือว่าโคตรดีคีทั้งเวทคีทั้งกายภาพครับ อย่างแรงอะผมบอกเลย
That's a lot of damage.
แล้วหลายๆคนอาจจะลืมไปนะครับสำหรับตัว passive ของ Tel'Annas นะครับ คือถ้า Tel'Annas ยืนยืนด้วยกันกับเพื่อนนะครับ จะทำการเพิ่ม damage ให้เธอประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทุกคนลืม passive นี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเรียกซิปมาเป็นโรมมิ่งในรอบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัว safe ที่ต้องยืนติดกับเราตลอดเวลาทำให้ passive เราอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ
You're my friend now. We're having soft tacos later.
มาจังหวะนี้เราโยกมาเลนล่างครับ มาดันป้อมเลนล่างซะหน่อยนึง เพราะว่าเลนบนเราแตกแล้วไง เราเป็น carry ครับ เราต้องโยกมาดันป้อมเลนล่าง ไปดันดันป้อมของ offlane นะ นี่ยิงนอกระยะป้อมครับ นี่คือจุดเด่นของ Tel'Annas ครับ นี่ครับ รอ skill หนึ่ง cooldown เสร็จครับ แล้วก็ยิงป้อมครับ เนี่ยครับ easy ครับ เฮ้ยเฮ้ยตีมี่คิดว่าตลกเหรอฮะชาร์จตดมาอย่างนั้นนะฮะ ulti ไป เฮ้ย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 กูแฟดหนีก่อนเลยซิปซิปซิปอย่าเพิ่งอมนะ
Why are you running?
รอดูรอดูมันก่อนครับว่ามันจะทำอะไรต่ออย่าเพิ่งอมเพื่อน แต่เราเสีย ulti ไปแล้วด้วยดินาตาย่า stun โดนปะโอ้โหมึงมึงไม่ดูอะไรเลยอะนาตาย่าเอ้ยเอ้ยตีมี่ชุบตีมี่ชุบกำลังเดินไปเพื่อนกำลังเดินไป สวย ไม่ไงล่ะชุบไปแล้วเหรอมึงเกิดมาก็ตายอยู่ดีจะชุบทำไมเออเฮ้ยลิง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 แบทแมนสวยเว้ยเอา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 แวนมึงตายนะโอ้โหกูยิงยิงไม่ถึงครับ ระยะห่างเกินไปครับ ยิงไม่ถึงเรามาเอาป้อมดีกว่าครับ ไม่ต้องมีหิวคิวมากครับ Tel'Annas ครับเอาป้อมก่อนครับแล้วค่อยหิวคิวทีหลัง <laughs> Tel'Annas จะเก่งที่สุดก็ต่อเมื่อมีทั้งคีใหญ่แล้วก็คีรองนะครับ ก็คือเป็นตัวของเคสซันติแล้วก็สลิกสติงนะครับ Tel'Annas จะเริ่มเก่งแล้วครับว่าถ้ามีดูดเลือดใหญ่อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ก็คือดูแลตัวเองได้แล้วครับ แต่ก็แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเก่งขนาดที่ว่าไม่ต้องให้ roam ยืนติดไง roam ก็ยังต้องยืนติดเราอยู่ครับ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ถึงจะมีดูดเลือดใหญ่ก็ตามนะ เออสำหรับเอ่อธนูดูดเลือดนะ เพราะว่าป่ารอบนี้ฝั่งเขาเป็นลิงนะครับ ลิงสามารถหายตัวมาทุบหัวเราทีเดียวแตกนะครับทำให้เราไม่มีจังหวะกดธนูนั่นเองครับ
Oh shit.
ผมจึงต้องบอกว่าซิปก็ต้องยืนโอบเราอยู่ดีครับ ยืนกอดเราเป็นลูกเลยครับ <laughs> เลี้ยงเป็นลูกเลยครับ แต่เราก็เกิดอยู่นะ แต่ไม่เท่าแบทแมนว่ะ ฉันเริ่มหมั่นไส้แกแล้วแบทแมนนี่ครับ ซอยซอยซอยยับยับครับซอย โอ้โหวีว่าจูบแรงจังวะ นี่ครับ ยิงยิงยิงเรียบร้อยเลยแวน มาแล้วครับ เราได้ธนูดูดเลือดแล้วครับ ไปครับ เราเราเริ่มแหลมได้แล้วครับ จังหวะนี้ครับ มาดีคิวก็อดมาดีคิวก็อดจะยิงแกยิงให้หน้ายู่เลย เอาวีล่าอะไรล่ะนี่ยิงยิงเรียบร้อยขี้แตกครับ <laughs> ขาป้อมเขาวีล่าครับ
Milady.
เนี่ยครับ จะเป็น timing ที่ Tel'Annas เก่งที่สุดนะครับ มาซิปซิปมันก็ยืนยืนยืนโอ๋กูหน่อยสิเพื่อน เดี๋ยวลิงมันวับมันมันหายตัวมาทุบหัวกูตายเลยนะเพื่อนนะ ไม่ครับยิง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 เฮ้ยแล้วกูจะ flicker หลบอมทำไมวะเนี่ยแต่ได้อยู่ได้อยู่ไคไคฟรีกดธนูดูดเลือดครับ ยิงไคครับ มึงต้องตายไอ้ลิงมึงต้องตายเฮ้ยไอ้แวนไอ้แวนนี่ไงมึงอีกตัวหนึ่งแวนชิบหายแล้วคิวก๊อตเรียบร้อยเลย เฮ้ยแต่ก่อนตายเรา เราได้หลายตัวอยู่นะ เออ double kill ไงเห็นไหม ก่อนตายเราเราก็มีประโยชน์นะครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยแบทแมนขนาดไหนกันเชียววะ โอ้โหเฮียเฮียแบทแมนเกินไปปะวะเพื่อน นั่นนั่นนั่นป้อมในเขาเลยนะเพื่อน เอาเอายังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ เอ้ยมึง มึงจะเก่งไปไหนเนี่ยเพื่อน
Three.
ให้กูได้ฉายแสงหน่อยดิเพื่อน โอ้โห มึงก็ ไม่รู้จะเก่งไปไหนเนี่ย นี่ขนาดแบบซิปโอเราจะจัดแล้วนะ เราก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เราก็เราก็ฆ่าได้เยอะอยู่นะ ไม่ไหวว่าแบทแมนแม่ง เอาเอาแล้วกวน <laughs> ulti ลั่น กดผิดนะเมื่อกี้ผม ulti ลั่นไปเมื่อกี้ เอาดีเอาดีรีบจบครับรีบจบไม่ครับยิงคาป้อมไปเลยไหมล่ะยังก่อนยังก่อนยังมีความปราณีอยู่ครับ เพื่อนเราอยากได้ dark กับเพื่อน เพื่อนถอยไปเอา dark ก่อนไหม เออ แต่แต่กูก็อยากได้ป้อมเหมือนกันว่ะยิงก่อนครับ ตอดตอดเลือดป้อมไปก่อนครับโอ้โหนี่นี่คือตอดเลือดเหรอวะเนี่ยสวยวันเดอร์วันเดอร์ไปแทงป้อมครับเรายิงเลยครับเฮ้ยเฮ้ยตีมี่มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวนักเหรอโอเคสวยซิปอมสวย เฮ้ยแบทแมน นี่ไงมึงกูซอยมึงก่อนเลยตีมี่ไม่ต้องชุบกูบอกเลยนี่ไงล่ะ
Another one.
เอาเอาลิงกูเห็นนะกูเห็นนะกูวิ่งไปยิงเลยครับซอยครับ นี่ครับ จังหวะนี้ต้อง ulti ครับ ยิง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 เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ triple kill ไปแล้วนะครับจะเป็น quad kill หรือเปล่าครับเรียบร้อยครับ quad kill ครับเอาเอาคิวก๊อตคิวก๊อตซิปมึงกิ้งไปดิเออนั่นแหละเฮ้ยรู้งานดีกว่าซิปมาครับยิงคาป้อมครับกดธนูดูดเลือดยิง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 โอ้ โอเคโอเค pentakill ป่ะวะ ยืนยืนแบบยิงดูดเลือดกันแบบ <laughs> จังหวะนี้นี่คือผมยืนปล่อยนะผมกดยิงรัวๆเลยนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าได้ penta หรือเปล่านะเมื่อกี้เกมมันไม่ขึ้นให้อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งดาวของผมนะครับ แล้วก็มีคนแย่ง เอ็ม วี พี ผมนะครับก็ ก็ก็เออก็เก่งดีก็เก่งดีอืม นี่ครับ pentakill ครับผมบอกแล้วความเฟี้ยวมันมา late game ครับ carry นะครับตัว Tel'Annas เนี่ยครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Tel'Annas ในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อนๆร่วมทีมทุกคนด้วยนะครับเล่นดีกันมากๆแต่อย่ากดไลค์ให้แบทแมนนะครับเกินหน้าเกินตาครับ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Tel'Annas ในวันนี้นะครับชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้อีกเช่นเคยเลยนะครับและถ้าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็ บอกผมได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ